แม่กล้องแม่
อาจารย์คะ
เจอพระเอกแล้ว Happy Birthday นะครับวันนี้มีความสุขมากนะครับ
ขอบคุณนะครับ
คัจฉามิตติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
อิติปิโสภะคะวา
1 2 3 หนึ่งรูปนะครับ1 2 3ไปหนึ่งภาพครับ
ขนมไม่ได้ใส่ใจ
อันนี้กำลัง error อยู่
error อยู่
error อยู่ เอ๋สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ เอารถบ้านมานอน
กลัวน้ำมิกหรือเปล่ากลัวน้ำมิกหรือเปล่าน้ำมิกเต้นให้ดูด้วย
เราไม่เจอกันแค่อาทิตย์กว่าเองนะ
น้ำมิกเต้นให้ดูด้วยเอ๊ะพาตะวัน พาตะวัน
ยังไม่เคยเจอกับน้อง
ยังไม่เคยเจอกันเลยนะ
วันนี้ได้เจอกันแล้ว
Happy Birthday นะครับน้องชาย โอ้โห นี่ อันนี้เป็นไงฮะ กลางห้างเลย ไม่ใช่ฝีมือพี่ น่าจะเป็นแฟนคลับของน้องนั่นแหละนะครับ มีความสุขมากๆนะครับ ขอ
อยู่เนี่ยบอกเลยค่ะอลังการมากบอกเลยโอ้โหงานนี้นะคะมีปลื้มมากคนอยากก็คือปลื้มยิ่งกว่าถ่ายรูปถ่ายวิดีโอโพสท่ากันไม่หยุดนะคะซึ่งบอกว่าปีนี้อายุ32
โอ้ละนานะเจ้าข้าเอ๋ยโปรดจงเฉลยชี้ทางพ้นภัยทุกใด มาลายสิ้นร่ำรวยหลังไหลมีโชคชัย ให้โชคดี โอ้ละนานะเจ้าข้าขอ สิ่งใดที่รอขอจงมั่งมี ชื่อเสียงเสน่หา
ที่กดน้ำ ที่กดน้ำ
เขา
กันเลย